สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินบะหมี่เกาหลีเผ็ดคูณสองกันจ้ะ กินกับผักกระหล่ำเจดีจ้ะ แล้วก็หัว แรดิสเนาะ ลาดิเซียน <laughs> พูดน้ำลายไหลเลยหิว <laughs> หิว แล้วก็ผักชิโคลีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีไส้กรอกเยอรมันจ้ะ หิวหิว <laughs> มาจ้ะมากินด้วยกัน มากินด้วยกันจ้ะใส่ทางไหนดีให้เห็นมองทางไหนดีฉันก็ตั้งกล้องยากพี่น้องตอนนี้ครัวก็ยังไม่เสร็จฉันก็ทำครัวไปทั่วฉันก็ต้มอย่างนี้มันได้กินเร็วจ้ะแล้วก็ ต้มตรงไหนก็ได้เนาะ ต้มตรงไหนก็ได้ โรยงาโรยสาหร่ายนะจ๊ะ ซื้อมาไว้หลายห่อเพราะว่า คิดว่าถ้าทำครัวแล้วเรา ทำกับข้าวไม่ได้แล้วก็กินบะหมี่เนาะจ้ะเนาะ ฉันจะใส่พริกเพิ่มจ้ะนี่พริกป่นเนาะจ้ะเนาะ พริกป่นจ้ะ ให้มันเผ็ดเพิ่มไปอีกใส่เยอะๆเลยไม่ต้องนับช้อน <laughs> มามา น้ำลายไหลใครจะกินมาเด้อจ้ะมานั่งกินด้วยกันนี่ใส่พริกหลายแล้ว นี่ใส่พริกเห็นไหม เราจะมาลองชิมกันจ้ะฉันไม่เคยใส่พริกเยอะปานนี้เนาะ ใส่พริกเพิ่มจ้ะมาดูว่าจะกินจะอร่อยไหม มาจ้ะมาใคร จะกินก็มานั่งด้วยกันจ้ะ เนาะวันนี้กินกลางวันจ้ะเพราะว่า กลางวัน วันนี้ ว่างหน่อยนึงจ้ะ จริงๆก็ทำหลายอย่างแหละที่นี่ก็เลยโอ๊ย ต้มมาม่าหน่อยต้มบะหมี่หน่อยเนาะหามาก็เลยว่า ไอ้บะหมี่ไทยมันไม่มีหรอกจ้ะมันมีแต่บะหมี่เกาหลีมาเหลือ มากินด้วยกัน เผ็ดจริงๆ และทิสก็เผ็ดจ้ะ ฉันก็เรียกชื่อมันไม่ค่อยจะเป็น ราดิเซียนภาษาเยอรมัน เผ็ดเหมือนกัน รสชาติจะเหมือน หัวไชเท้าจ้ะ ตั้งกล้องก็ไม่ได้สักที <laughs> มันหามุมสว่างไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเคี่ยวกรอบๆดังๆเนาะ <laughs> ไปเคี่ยวเม็ดพริกอร่อยอร่อยจ้ะ ผักก็ไม่ต้องหั่นครึ่งทำเป็น มันเป็นช่อเป็นช่อมาอย่างนี้อยู่แล้วจ้ะ ผักไอ้ กะหล่ำเจดีเนาะ เห็นไหมมันจะสวยมันเป็น ดอกดอกหน่อยๆออกมาเต็มแล้วก็เป็นเจดีย์ขึ้น <laughs> ไม่ต้องหั่นกินอย่างนี้เลยจ้ะ รสชาติก็ คล้ายๆบรอกโคลีจ้ะ เหมือนกัน มันบรอกโคลี กินแทนกระถินจ้ะ <laughs> กรอบ เอาไปพัดก็ได้ <coughs> พัด กินสดๆแบบนี้ก็อร่อย ลวกจิ้ม ลวกทำกับ กินกับซอสเนาะซอสฝรั่งอ่ะแบบฝรั่งกินซอสครีมอ่ะจ้ะ ดอกใหญ่ก็กินคำใหญ่ หัดกินหัดกินหัดพูดเนาะ เขากินไปพูดไปอ่ะ เขาก็ ทำได้เนาะฉันก็ หัดกินจ้ะ กินไปพูดไป <laughs> จะเป็นยังไง <laughs> ไม่เน้นบะหมี่จำเน้นผักเอามาบอกมาเล่าให้ฟังเนาะ <laughs> ว่าผักมันเป็นยังไงรสชาติยังไง ชิโคลี่ รสชาติเขาจะขมจ้ะ ขมหน่อยๆ แบบถ้ากินกะลาบอร่อยจ้ะ กินกะลาบก็แจ่วแต่ว่า บางคนจะแพ้จ้ะกินแล้วเข้าห้องน้ำดีเนาะ ใส่ พริกเพิ่มเผ็ดแล้วก็ได้เคี่ยวเม็ดพริกด้วยจ้ะ พริกซื้อมาจากร้านเอเชียจ้ะ เผ็ดอยู่ กินให้หายปวดหัวเนาะใส่พริกเยอะๆ ทำไงจะกินให้อร่อยอร่อยเป็นแบบเสียงแบบ จุ๊บจุ๊บจับจับเนาะ แล้วก็ กินไปพูดไปอ่ะเนาะ <laughs> เอาฉันกินไปพูดไปเอาไม่สวยเลยกินหรอกมันร่วง <laughs> พูดอาหารก็ร่วง ไส้กรอกเยอรมันมีหลายอย่างจ้ะ มีแบบหน่อยแบบใหญ่แบบ แล้วก็แบบ รสชาติแบบ มีพริกบางอันก็มีเคสมีชีสเคส <laughs> มีชีส บางอันก็มี พริกไทยเนาะแล้วแต่ เราจะเลือกซื้อจ้ะ ฉันชอบกินกับพริก กับกระเทียม เขาก็จะหัวเราะฝรั่งหัวเราะ ไปบ้านเพื่อนนี่ถามเธอมีพริกกับกระเทียมให้ฉันไหม นี่ก็ฉุน <laughs> บะหมี่เผ็ด หัวผักกาดก็ฉุน <laughs> ถ้าคลิปยาวเดี๋ยวตัดเอาเนาะ เพราะว่ามันต้องเคี่ยวผักแต่มันกินเร็วไม่ได้เนาะ อยากให้คลิปสั้นๆแต่ว่าทำไม่ได้ <laughs> ตัดต่อก่อน ก็พี่น้องมาเห็นความอร่อยของผัก
ตั้งกล้องไม่เป็นเนาะเลยไม่สวยเห็นตะคอ <laughs> ขมนิดๆ กินกับลาบอร่อย ยำปลากระป๋องเนาะ กินแต่ของง่ายๆกับพี่น้องอยู่นี่ หายากของไทยเนาะ อยู่เมืองน้อยๆ ผักไทยอาหารไทยไม่ค่อยมีจ้ะ ต้องไปเมืองอื่น ไปซื้อเมืองอื่น น้ำลายไหล <laughs> คลิปยาวแล้ว ขอไปกินคนเดียวก่อนพี่น้อง ไปนิดนึง
คลิปยาว ไปหามาชิมจ้ะ กะหล่ำเจดี ชิโคลี่ อร่อย ขอบคุณมากจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ สวัสดีจ้า